โคตรซิ่งเลยครับมินิ จี พี สาม ของ rare เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันครับ คันนี้ปี ยี่สิบเอ็ด มือเดียวป้ายแดงด้วยครับ ดูด้านหน้าเอกลักษณ์ของ จี พี เลยครับ ช่องดักลม ช่องรังผึ้งต่างๆ มันซิ่งจริงๆครับ เรามาดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร แรงม้า สามร้อย ตัวนะครับ น็อตเดิม ฝากระโปรงเดิมทุกอย่างนะครับ รถคันนี้สีเดิมทั้งคันนะครับ เป็นมินิที่แรงที่สุดในโลกเลยครับ ด้านข้างนี่ครับ ตัวถังมีครีบมาให้จากโรงงานเป็นคาร์บอนนะครับ หนึ่งสองหกแปด number ของรถคันนี้นะครับ หนึ่งใน สามพัน คัน เบรกซิ่งอย่างใหญ่นี่เดิมๆจากโรงงานนะ ดูเบาะครับ โคตรซิ่งนะครับกึ่ง bucket seat ครับหลังแข็งนะ แต่ปรับได้ภายในคอนโซลสะอาด รอยเม็ดอาร์คนะฮะ บอกเลยเดิมๆทุกจุด สีภายนอกก็ไม่มีทำสีสักชิ้นเดียวนะครับ ด้านท้ายครับ มีสปอยเลอร์หลังให้ครับ นี่โลโก้ จี พี ด้วยนะครับ diffuser มาพร้อมท่อคู่ตรงกลาง บาร์หลังมีมาให้น็อตไม่ขยับด้านท้ายเดิมๆเหมือนกันนะครับพวงมาลัย multifunction ดูสภาพพวงมาลัยดิ ดูสภาพเบาะ รถคันนี้ใช้งานมาน้อยมากๆครับ สามหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับ มือเดียวนะครับ ป้ายแดงสามล้านเก้านะครับ รถเกมมาร์เก็ต วันนี้ครับสองล้านห้าแสนเก้าหมื่นประหยัดไปเท่าไหร่ล้านกว่าบาทครับ หากหารถซิ่งๆใช้งานในเมือง เท่ๆสักคันนะครับ บอกเลยครับ ต้องเจ้ามินิ จี พี คันนี้เลยครับ